สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้ก็มาพบกับแพทตี้ Channel อีกแล้วนะจ๊ะมื้อนี้แพทตี้พาพี่พาน้องพาทุกคนมากินแกงหน่อไม้ไร่พี่น้องจ้าแกงหน่อไม้ไร่ป๊าดโถพี่น้องฮ้อนๆเลย เข้ากับบรรยากาศดีบักคักเลยพี่น้องจ๋าข้าวเหนียวแจ่วมา พี่น้องบ่ต้องรอช้าฝนตกบ่อยู่บ่เซาพี่น้องความใจหายแฮงจ้ะ ฮ้อนพี่น้องเบิ่งควันออกหน่อไม้ไร่นี่พี่น้องสุดยอดแกงใส่เห็ดใส่ยอดบวบ พี่น้องมาเข้ากันคักแท้น้ำมาขอนอยู่พี่เบิ่งแกงหน่อไม้ไร่เนี่ยพี่น้องเข้ากันคักเข้ากันกับบรรยากาศสุดยอดบ่แม่นหยังดอกพี่น้องหิวข้าวฮ้อนๆเลยพี่น้องปรุงมาใหม่ๆเลยสิฟ้าวแกงสุดยอดอีหลีพี่น้องผักมันอยู่ข้างล่าง พี่น้องแซ่บๆนำกัน ฝนก็ตกบ่เซาจักเทื่อ บ้านพี่น้องน้ำท่วมบ่พี่น้องจ๋า แถวอุดรบ่ท่วม ก็สิท่วมอยู่เป็นบางบ่อน แต่บ้านแพทบ่ท่วมพี่น้อง แต่ว่าฝนตกบ่เซา แพทว่าสิบ่ได้กินอีกแล้วเด้อพี่น้อง แต่มันก็ออกให้กินเสีย มาทางผู้ใดพี่น้อง สุดยอด ปานนั้นว่าหากินยากพี่น้อง ย้อนฝนบ่เซานี่ล่ะ ก็เลยได้กินตลอดแกงหน่อไม้ก็ได้ เข้ากับบรรยากาศแฮง แพทนี่กินง่ายอยู่ง่ายอีหลีเด้อพี่น้องจ้า แกงหน่อไม้กับแจ่วมีข้าวแล้วก็แล้ว เอาผักมาให้พี่น้องเบิ่งอะ ขวดออกห่วยๆอยู่ ฮ้อน ฮ้อน พี่น้องมาสุดยอดแท้ แกงหน่อไม้ ใส่ผักหลายๆ แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง มันสุดยอด อาหารอีสานบ้านเฮา หน่อน้อยๆ จั่งซี้แกงแซ่บ คันถ้าเป็นแหนงเพิ่นแฮ่งแซ่บเด้พี่น้อง แหนงนี่แฮ่งแซ่บกว่านี้ ทั้งกินทั้งท้องฮ้อง ไผมักข้าวเหนียวแล้วมาทางพี้เด้อพี่น้อง มักกินข้าวเหนียวสุดยอดเด้อแพทนี่ แกงหน่อไม้นัวๆแซ่บๆ น้ำขุ่นๆ สุดยอด ฝนตกเนี่ยพี่น้องจ้า คันถามบ้านพี่น้องน้ำท่วมกะขอ แพทขอเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้องจ้า เพราะว่าฝนดีก็บ่ฮู้ว่าสิดีปานนี้เนาะพี่น้อง น้ำท่วมทีปท่วมแดน สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ ต้องไปหากินแล้วพี่น้อง <laughs> สุดยอดแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย อาหารอีสานบ้านเฮา เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แพทแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า